วิธีการตั้งค่านะครับ แปลภาษาหรือคำบรรยายโดยอัตโนมัติเนี่ยของ Facebook นี่เขามีระบบให้ใครก็แล้วแต่นะครับที่ดูคลิปของเราที่ต่างประเทศ ในประเทศนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ อังกฤษนะครับสหรัฐอเมริกา มาเลเซีย สิงคโปร์ หรือประเทศอื่นๆนะครับที่ Facebook เข้าถึงหรือ Facebook เขาเรียกว่าประเทศที่อนุญาตในเรื่องของการสร้างรายได้นะครับ ใครก็แล้วแต่ที่ดูคลิปของเราเนี่ยก็จะมีคำบรรยายขึ้นมาตามภาษาภูมิภาคนั้นๆ หรือประเทศนั้นๆ ซึ่งก็มีวิธีการตั้งค่าแบบง่ายๆนะครับ ส่วนนี้มันก็จะดีสำหรับใครก็แล้วแต่ที่อยู่ต่างประเทศมาดูคลิปของเรา ซึ่งเป็นชาวต่างประเทศเห็นคลิปของเราสนใจคลิปของเรา มันก็จะมีคำพูดขึ้นมาคำบรรยายขึ้นมา พร้อมกับรูปภาพพร้อมกับวิดีโอของเรานะครับ เขาก็จะเข้าใจภาษาที่เราสื่อสารออกไป ถ้าแปลให้ง่ายๆนะก็คือครับ มันคือเป็นการแปลภาษาไทยเป็นภาษาต่างๆ ในภูมิภาค หรือในประเทศนั้นๆ มันจะทำให้คลิปเรานะครับเข้าถึงนะครับ คนอยู่ทั่วโลกได้ โดยไม่จำเพาะเจาะจงว่าต้องเป็นคนไทยในภูมิภาค หรือว่าอะไรคนเอเชียคนที่ฟังภาษาไทยออกครับ คือไม่จำเป็น มันก็จะเป็น worldwide เพิ่มมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูวิธีการตั้งค่ากันเลยนะครับ ว่าทำอย่างไรฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับ เข้ามาที่หน้าเพจของเรานะครับ ตรงขีด3ขีด แล้วกดคำว่าตั้งค่านะครับ ใต้ขีด3ขีด กดเข้าไปครับ หาคำว่าสื่อ หาคำว่าสื่อนะครับ ตรงการตั้งค่านะครับ กดเข้าไป หลังจากนั้นนะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปนะครับ ก็จะเห็นคำว่าคำบรรยายทดแทนการได้ยินโดยอัตโนมัติ อันนี้ต้องเปิดไว้ก่อนนะครับ ตัวที่2นะครับ แปลคำบรรยายทดแทนการได้ยินคำบรรยายทดแทนการได้ยินจะถูกแปลเป็นภาษาแม่ของผู้ชม คือถ้าเราพูดภาษาไทยใช่ไหมครับ เขาอยู่ที่ประเทศอังกฤษเขาก็จะถูกแปลเป็นภาษาอังกฤษจากไทยเป็นอังกฤษนะครับ คือประเทศไหนที่ดูคลิปของเรามันก็จะแปลให้โดยอัตโนมัติเป็นเจ้าของภาษาของแต่ละประเทศนั้นๆครับ กดเข้าไป จะให้ตรวจทานคำบรรยายทดแทนการได้ยินใช่ไหมครับ ต้องตรวจทานนะครับเพื่อความถูกต้องนะครับ กดเข้าไป อันนี้ก็คือเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้นก็คือกดกลับมาครับ การตั้งค่าก็เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ถ้าใครนะครับได้ดูคลิปของเรามันก็จะถูกแปลไปโดยอัตโนมัติ เป็นเจ้าของภาษาในแต่ละประเทศในแต่ละภูมิภาคที่เขาดูคลิปเรานั่นเอง หลายท่านอาจจะมีคำถามนะครับว่าถ้าสมมุติว่าคนต่างประเทศดูคลิปของเราเนี่ยรายได้เราจะเพิ่มมากขึ้นไหม ผมบอกเลยนะครับว่ามันเพิ่มขึ้นตามอัตราของการแลกเปลี่ยนหรือการดูของคนต่างประเทศด้วยนะ ไอ้คลิปที่เราทำทุกวันนี้นะครับ ถ้ามีคนต่างประเทศดูคลิปของเราเยอะนะครับ หรือมี FC เยอะนี่คือ มันก็จะเพิ่มในเรื่องของรายได้ให้เราได้ตามอัตราค่าแลกเปลี่ยนนะครับ อันนี้คือเท่าที่ผมศึกษามานะ เท่าที่ศึกษามานะครับ แล้วก็ใครที่มี FC อยู่ต่างประเทศเนี่ยคือมันจะได้เยอะมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวก็ลองตั้งค่าดูนะครับหนึ่งช่องทางที่เราสามารถจะเข้าถึงผู้คนได้ทั่วโลกครับ